กลมกล่อมหอมมัน โดดเด่นด้วยรสเปรี้ยวหวานจากสับปะรด กับแกงคั่วสับปะรดกระดูกหมู นำกะทิพาสเจอไรซ์ของชาวเกาะผสมกับน้ำสะอาดเพื่อเป็นหางกะทิ ใส่กระดูกหมูตามลงไป ตั้งไฟ พอเดือด ช้อนฟอง แล้วเคี่ยวด้วยไฟกลางเป็นเวลา 30 นาที รอบเมล็ดพริกแห้งเม็ดใหญ่ นำไปแช่น้ำให้นุ่ม แล้วนำไปโขลกกับเกลือให้แหลก ใส่หอมแดง กระเทียม โขลกต่อ ตามด้วยตะไคร้ ข่า พอส่วนผสมแหลกดี ใส่กะปิที่ย่างแล้วตามลงไป ผสมให้เข้ากัน นำพริกแกงไปผัดกับน้ำมันให้หอมและสุกดี ใส่กะทิ คนให้ละลายดี พอเดือด ใส่กระดูกหมูที่พักไว้ลงไป พอเดือดอีกครั้ง ใส่สับปะรดศรีราชา ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา และน้ำมะขามเปียก เคี่ยวเล็กน้อย ก่อนเสิร์ฟ ใส่ใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้าซอยลงไปครับ